อืม เฮ็ด อืม ตอนนั้นได้ใช่ ฮะสบายดีและสวัสดีผู้ติดตามนะครับส้ม สบายดียามเช้าๆมื้อนี้ทุกคน มื้อนี้เฮาก็มาหาคือเก่าทุกคนเลยมากมื้อนี้น่ะกำลังสิจะออกไปหาหน่อไม้ทุกคน เขาเบ้าไทยน้อยกับหยามันไปก่อนนะ พอยังน้ำหลังเขา โอ้ฝนทุกคนเลยได้สองมื้อสามมื้อสามมื้อสามคืนแล้ว ตกตลอดลิ้นตลอดเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันได้ยานี่ยังลิ้นอยู่ยังฝอยลงมาอยู่ เอาบ่พอโทมทุกคนเลย เบิ่งข้าวเบิ่งข้าวทุกคน เป็นเศร้าสนาสดใจ ประเทศไทย นายทหารก็ตายส่งกำลัง เจอกำลังใจ ไปเฮอทหารไทยนี่ปลอดภัยทุกคนเด้อ เป็นโฮงทุกคน เฮอ ภารกิจนี้เฮอจบลงเร็วมีเฮอมี เกิดขึ้นนี่บัดนี้นะทุกคน เบิ่งข้าวเบิ่งข้าวก็ เป็นโฮงเนาะทุกคน คนมนุษย์ตาดำๆคือเดียว ที่เป็นเรื่องเป็นสิ่งสิ่งที่บ่เคยเกิดก็เกิด สิ่งบ่เคยเห็นก็เห็นทุกคน ส่งกำลังเจอไปฮอด ฟังไทยทุกคนนะ เบิ่งข้าวเบิ่งข้าวแล้วก็โอ้ เป็นโฮงทุกคนเอ้ย ถึงบ่ไปฮอดก็ส่งกำลังเจอกำลังใจไปฮอดทุกคนเลย ประเทศไทยนี่เฮ้อตลอดปลอดภัยบ่เฮ้อมีอีต่อไปเฮ้อมันจบลง ไวๆทุกคน มีแนวเลิกอะ เห็นนายทหารแต่ละนายเขาเจ้าเอาขึ้นทุ่มซี่เขาเสียชีวิตแล้วโอ้ย เป็นห้องครอบโคเขา นายทหารแต่ละนาย ปกป้องเพื่อชาติ สิ่งบ่เคยเคยบ่เคยเห็นก็เห็นทุกคนเลย ตาเกิดมาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อแนวนี้นะ ได้ยินแต่ข้าวแต่พ่อแต่แม่ว่าเกิดเสิกหันเกิดเสิกเดี๋ยวนี้ มาเห็นเดี๋ยวนี้นะ ตามโลกโซเชียลนะโอ้ตะ เป็นตาย้านแล้วก็เป็นตาอินดูพูน ถือกระทบพบภัย สิ่งบ่เคยเกิดก็ เกิด ไปหาอยู่หากินก็ไปพอได้ทุกคนนะมันฝนก็ละกะโลพ้นนะ มีแต่หาหน่อไม้ที่โต๊ะนี่แหละมีแต่ ใช้ชีวิตไปวันๆนะ พอได้ต้มมันแกง สู้ครอบครัวเฮือนซ่านกิน เออถ้าพูดว่าฝนพูดว่าฝนทุกคนเลย สามมื้อสามคืนคันว่าเสื้อมันตกแห้งนี่โอ้โทม อันนี้มันแบบมันลิ้นมันแห้งพอน้ำพอดีแล้วก็ย่าน่ะนะ แดดมีเห็นแต่เว้นมีช่องได้สามมื้อเลย ตกตลอดเลยนี่เดี๋ยวนี้ก็มีปิ้งปิ้งอยู่ สลูดออกมาหาอยู่หากินก็ก็ มันบ่มีของอยู่ของกินแล้ว ที่ไปร้านเนื้อกับโบจักเนี่ยไปคนมีแต่ฝนอันนี้นะ เขาบอกไทยน้อยมาก่อนคือเห็นห้อยเขานี่ เขาไปทางเลิก ตกไม่แหละฝน อย่าหืนดงหืนป่ากะยะนั่นแต่ฝนทุกคนเลย ไปหาอยู่หากินกะยะ ฝนตกตลอดเลย ฮะ ฮัลโหล ฮัลโหลนั่น ฮะ ฮัลโหล
ใครคือเอาไปเลย
ไข่
ใครคือ
ไข่ปลา
เฮ้ยคือหูจักว่ะ
อ้าว <laughs> อ้าวสิเลย ฮะ
เอาอยู่ทางห้องให้ เขา นะฮะ
มาแม่โด่งนี่ทำไมนะ
เขามีเห็ดได้ เอาดีได้ เอาดีได้
ผาฟันเนาะเออ ฟันเอา
มามีก็เอาบ่
ตั้ม โนไม้เผ็ก เอาไหม เงา ฮัลโหล ไข่เป็ดป้า ไข่งูมันก็เป็นนะ ยุงเด้ ไปได้หลายแล้วแล้วไหม
นั่งดึงค่อยได้ร้อย ค่อยได้ร้อย คือทำให้ควายนับขึ้น
ไป
บักสิ่งลอยน้ำมีเป็น
มาก็ยังบ่เห็นเลยไปทั้งเลยหาบ่เห็น ปูไปทั้งเลยเลย
ทีนี้บอก หามันไปที่แหลมมันนะพุ่มจะออกมาไปทีนะ
และ
เอาออกคนดัดโลงเลย แหลมหันนะดิ
เออ อืม โอ้คนด่านมอง
หน่อไม้น่ะมักต้มมัน แหม หน่อไม้แสงหน่อไม้อันนี้
เรียรู้มั้ย
เป่าท่าน
โคละงิน
อ๋อ
อะไรปะ
ไม่งาม
หน้าดงนี่
โอ้ยหมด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  เอาเพราะมันเจอดีกว่า ก็ก็ก็อย่าล้างมือได้หมด ที่มันไปที่สก้อนไปปุ่น
อืม ไป
ขึ้นบนภูเขาไหม
ขึ้นไปครับ ไปขับหนึ่งของเขาก็ได้
คำนึงเลยนะ
เนาะ
คำนึงของเรานะ
อืม
โอ้มันจะก้อนมันจะก้อนทางไปอยู่ตรงนี้
นี่นะ
ตรงมีหน้าก็ได้ถึงหน้าอย่างโตโก้นะ
ไม้มีอ้อดอน เห็นไหม
ข้างโก้นี้ เขาเห็นกับเขาเห็นประมาณนั้น เขาว่ายน้ำก็เป็นกูเดินนี้กูเดินนี้นะ เด้อเขาลอยเขาวังเด้อ เด้อ วังเด้อ
มันรูปป่าน
เด้อเขาลอยเขาวังเด้อไอ้ปูเด้อ
ดันดัน โน้ยทำเสือเคยเป๊ะ
คนเขาเหมือนจะเป๊ะนะ ลอยดีกว่า
ปลาตัวปลาขอนะ จะได้ลอยฮัน
หนังตั้งรอ
โอ้มาเจอเบ็ดเธอนั่น
มาโผล่กันเด็กๆนี่
เอานี่เลยเมื่อกี้
หนึ่งสองขึ้นไป
เอานี่เนี่ยนะ
นี่เขาตั้งทันเด้
อืม ไม่ใช่
จะกินทีเดียว
นี่กินที่กระเดินนี่นะ
จะกินโคตร
เนาะ
นะ
ว่ามันเน็บมันเฮบค่อยได้
จริงกินเลือดคน
เอามาฮอดด่านละ เบ้าไทยน้อยท่านเอามาฮอด ยังอยู่ป่าละไม้อยู่เนอะ เก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งมานี่ทุกคนเลยนี่ มีแต่ปะมีแต่ กากดาษ ฝนกับโบย่าเลยลิ้นตลอด อย่างนี้ย้อยอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้ มีแต่เมฆทั้งหมด วะ
ได้
หลายเกาะ ฮะ
เอ็มยังเลย
เต็มก็ยังแหละว้า โอ้โด่งใหญ่แท้นะเนาะตัวสองโด่งคนนั้นนะ หักโผลองดู เฮ็ด โอ้ เฮ็ด
อะไร
อืม ตัวนั้นได้ใช่
ตัว
อืม อืม
ตัวนี้นะ
อืม
ตีตีตี
น้อยวะ
กับขี้เล็บ
เต็มกระยังมอมอ
จะไปแรงเป็นมาป้าไม่ได้ บักหาด้วยก็
มาหาลูกไม้มีเอาเชื่อเชื่อที่เลิกอ่ะ
อืม
เบิ่งตัวนี้ก่อน
มานแท้
หาหาเลาะหาพวกไม้ยาหักนั้นแล้วก็ขึ้นเพิ่มทุก
ไปมาเต็มกี่อย่างมันมีวันซื้อ เอาเชื่อมาน้อยค่ะเนาะ ผู้มาตำลังมีอามา ไปมา
ไม่ได้อีกตัว ไม่ได้คือครับ แม่จะเข้า
เต็มกระยังแล้วเมื่อบัดนี้ก็เมื่อหายไปเลยไป
เมื่อคะกินข้าวกินน้ำก็อิ่ม อิ่มแล้วตรงของป้า เขาเห็น
เลย นะก่อนก็เกิกมันหนาวนะ มาต้มมันก็แต่ป่องเลย
ทิมนะ
ทิมไม่เพิ่มมาต้มบ้าง
โอ้
ไข่จางหั่งไข่ปลาจางหั่ง บอก ฝนตกแห้งไหมเลย
เขาเห็นไก่ป้าบินไป มันกำลังเยอะเยอะมูกเขาก็เอาไข่มันพวก เขากลืนอะไรพวกให้เราเลิก เขากลืนอะไร
เกินนะเกินเลย
ปูนะ เอาพิษมา อยากให้ปูนี่
อืมเขามีออกมา
ไปทำโมโมจะเห็นโม ถูกว่าเขียน
มาแล้วก็มาอีบอกเนี่ย
โอ้มา
เนี่ย
มาฮอดไหเลย ไปทั้งหมดโง่โง่ตัวนึงเป้ทุกคนเลย ไปทั้งเลยละพวกนอนอยู่พวก โอ้เป้ มาหลายลูกเอาเก๋อเฮ้อไป เป้เยอะไปเยอะพวกโง่ไม่ใหญ่ ไปทั้งเลยเลย โอ้นอนอยู่พวก จักไปเหลือเฮ็ดแต่มันมัน มันอันนั้นบ่มันล่ม ตะลุบตะล่มบนน่ะเหรอ เออตัวใหญ่นะไปนะ อืม เยอะไปแล้วกูเฮอแล้วเดี๋ยวเกิดก็ดิ โอ้ตะไคร่กับปาดเมื่อคืนนี่นะ มันสะโคมนี่นะพวก อืมตัวคนบ่ได้มานะเตอเอิ้นเปเนี่ย เป็นเหรอตีนมึงนะเบิ่งกูเบิ่ง มึงเลยมึงหนีปะหึ ขัดดอเลย เจ็บดอเลยดอนี้ปะ เหลือเฮ็ดนะ วานยาเพิ่นก็บ่ได้ถือมา ผมไม่ถือผมมาเลย ช่วงนี้ โอ้ยนั้นก็นอนอยู่พวก ตกมาอีกแล้วฝนก็ได้เมื่อกี้นี่ คือเห็นสีแดดแดดได้แชดไหมเลย อ๋อตะโผดบ่ฝน สิขึ้นดงขึ้นป่าหาอยู่หากินก็มีจักทางไป นี่แต่ฝนนะนี่พี่น้องเอ้ย ก็เลย ไปหาหน่อไม้หน่อมันกินพ่อใช้ชีวิตไปเป็นวันนี่ เต่าก็ได้ยังบ่มีไปเลยเฮ้อมันเริ่มมันนี่ บงเฮ้อมันก็เอออีนี่ของมาเสียตอนเกิดเข้าไปทางเลิก ฮะ
พ่อเอามาเต็มติดเลยนะ
ฮะ
เต็มข้าวเลยนะ
กูนี่ออกมาเราก็ ออกมามาพอดีโห มาเฮ้ย มากิน เอ้าอีเต้า อาหารมั่งอันนี้
ไข่ที่สมันแล้วหลังเลยนะ
อืม อืมนี่เต่า นักเค้กเลยบัดนี้นะมันกินเพ่งพ่อมัน
ได้ได้
อ่ะทุกคน เราก็มาหา ตาหนุ่มไม้แล้วก็มาสิเอ็ดยูเอ็ดกินก็ทุกคน เอ็ดกินกันนี่หนุ่มไม้คือเก้า เอาสิต้มกินนะต้มจำแจ่ว นี่ตัวนี้ต้มถั่วดิน เราไทยก็เยอะว่าต้มถั่วดิน
เยอะ
เยอะ โอ้ บางคนจึงมีเยอะมาถั่วดิน อืมอยู่อยู่ในเคงนี่นี่ ถั่วดินนะเครื่องเคงเลยนี่ มาถั่วดินปุปะเว้นตับไปแล้วนี่ทุกคนก็เลยมันแก้ไว้มีหดใกล้เลง
วาสนา ก็คงที่บอก ทุกคนต้องมากระทดินกระสุกละ ชิมด้วย ชิมด้วย
เส้นได้ไหม
คน เฮียเด้ เฮียคน เฮีย
เก็บเอา น้าเทาะเจ้าก็โต๊ะ โต๊ะนั้นมา เราจะ บามะเขือคนเลยกินกับอัน นุ่มไหมเฮา ไปดงไปป่าบ่ได้แล้วช่วงนี้ฝนตกก็ได้ก็ได้ หากินก็บ่ได้ทุกคนเลยกินไปในนี้แหละ หน่อไม้ต้ม
มะม่วงต้ม
อืม สุดยอดเลยมา
อีปู
ครับมา
มันน้อยเดียว อืมไต
มามามา
อีจอมยุดไต
ยืนกินเลย
จอมยุดไต
กินปะ
จอมยุดไต
อืม
จอมยุด คือจอมยุดไต
อืมแต่ข้าวเย็นแล้ว
หนาวเด้
เนาะ มามาทุกคน
จืดอะไรรู้ไหม
อืม
ขม ขมหน่อยนึง หน่อไม้ขมหน่อไม้ขม
กินบ้าง
พาไหลปูนะ บอส ยกทุบนะ
กินข้าวกับยาแล้วคน ยังสบายใจน้อยยังบ่ยา
จ่ายแหละ กินอันนี้ได้
มื้อนี้นะฝนกับมัดมืออีกทุกคนเลยบ้าตะเนะยังตกอยู่เดี๋ยวนี้กันนี่ มัดมือมัดคืนได้สองมื้อสองได้สามมื้อสามคืนแล้ว อีกมื้อแรงอีกก็สี่มื้อแล้ว โพดบ่ฝนปีนี้นะ ตกตะก็ได้เดินเดินเดินเจ็ดออกมาไหม
อ่อนละ
อืม เอาทุกคน ตอนนี้ก็ค่ำแล้วทุกคนเลยสีมือก่อน คือมาป้าวันนี้ก็มือ ฝนก็บ่ยาเลยวันนี้นะ ที่นี้ย้อยกับเบ้าไทยไปท่าอยู่รถเลย ฮะสำหรับคลิปนี้กาบอกวิ่งอย่างไรก็คงมาขอบใจที่ติดตามนะครับชม มาแต่ต้นจนจบไปก่อนคลิปนี้คน รุ่นนี้ถ้ามันเมื่อเริ่มมันแดดจะขึ้นป้านะมันเป็นอย่างนี้ขึ้นบ่ได้ป้าทุกคนนะ